เฮ้ย ใครวะนะ บอสเหรอ สวัสดีครับ นี่เนี่ยเปิดก่อนเอ้ยเอาชิบเป็นบอสเฉย วู้วู้วู้ ยาไม่โดน เฮ้ยลูกตุ้ม ทหารม้าลาตี ออกมาเฉพาะตอนกลางคืนเหรอ ตีม้าตีม้าตีม้าเฮ้ย กระโดดมีกระโดดตีด้วย อุ้ย เอ้ยไม่โดน พี่ชายไอ้ ยังไงยังไง ขี่ม้าขี่ม้าชนเมือง เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยมีชาร์จว่ะ กูบ้าง ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันมามันหันมากลัวกลัวกลัว เอ้ยจะตีหนักซะหน่อย เดี๋ยวมันควงเอ้ย Come on come on อย่าไปใกล้ใกล้อย่าไปเข้าใกล้ลุงขายของมานี่ นี่ มีหลบ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ๊ยโอ้ เอ้ย มาสิมาสิ โย่ เอ้ยเกือบโดน เฮ้ยโอ้โห มาไม่มีจอยหลอย เดี๋ยวมันควงเออให้มันควงไป ขอตีหน่อย นี่แน่ขอบคุณครับใจดีจังเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยโอ้โหจะกระโดดตีเท่ๆหน่อย ขอลองหน่อย โอ๊ะไม่เท่แล้วไม่เท่เออ ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมียักษ์นี่หว่า อันนั้นใช่ไหมที่มันยิงธนู เคยดูไททันใช่ไหม จงมอบหัวใจ ยา เฮ้ยอุ้ยไม่โดน เอ้ย ซาซาเงโยซาซาไอ้นี่ นี่ เออ เออ โอ้ยกระทืบอีกแล้วเป็นไรกับกระทืบโอ้ โอ้ เออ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 โอ้โอ้อะไรอะอะไรอะอะ เอ๊ะเราก็ว่า มันยิงไม่โดนเองใช่ไหมคือมันตั้งใจจะยิงไม่โดนเราใช่ไหมคือผมวิ่งมาแบบ จ๊ะ โอเคขอเก็บหน่อยขอเก็บก่อน เอ้ยเก็บดิ เราชูเอ้า ชักช้าอืดอาด ไม่โดนหรอก ทำไร พ่นไฟ ลมหายใจหอมสดชื่น ยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ทันยิงไม่ทันผมว่าม้าเร็ว เราไม่ได้อะไรเลย quest เนี้ยผมไปทำมาแล้วเว้ยคุณผู้ชมแล้วผมก็ ไปฟาร์มมาจนได้อาวุธอันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรวะ Dual Blade ป่ะดาบสองคมป่ะเขาเรียกว่าอะไรดาบสองด้านอะผมก็เรียกไม่ถูกอะ ซึ่งทีนี้เนี่ย quest ในปราสาทเนี้ยผมไปดูมาเว้ยมันต้องเคลียร์ monster ทั้งหมดในปราสาทเลยอะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะยาก แต่ผมจะพยายามนะครับ อันดับแรกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะฮะไม่คิดว่าคลิปที่โดนกระทืบจะ ถูกใจหลายคนนะฮะ มาเรามาเริ่มเคลียร์ปราสาทกันดีกว่า อันดับแรก มันต้องไปเคลียร์หมาข้างบนก่อน น้องหมา เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ ยังไม่ทันได้เคลียร์เลยเสียเลือดอีกแล้ว กระโดด โอ้โหถือสองมือดีกว่า ถือสองมือแล้วมันจะตีแรงขึ้นอ่ะ เฮ้ยหมา มาเลย โอ้โอ้แลกเหรอแลกโอ้แลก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 ได้แลกได้มาดิ ย่องไปเสียบ ไม่ตายด้วยอุ้ย อุ้ยเอ้ยมานี่มานี่มานี่ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมว่านี่ต้องตั้งโล่ละ อาวุธใหม่นี่มันแจ่มจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไปล็อกตรงนู้นน่ะ เฮ้ยตีมา สวย ทีนี้ไปจัดการตัวฝั่งนั้น อาจจะมีบางช่วงกระตุกหน่อยนะเหมือนผมไม่รู้ว่าคอมผมมันกากหรือว่า เกมมัน performance มาไม่ค่อยดี แต่ก็อย่าไปโทษเกมเขาเลยฮะ เกมเขาก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้น แต่จะขัดใจบางคนก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องล่อไอ้ตัวใหญ่ออกมาก่อน เห็นปะ เห็นยัง เห็นดิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวใหญ่ออกมา เอาตัวใหญ่ออกมา มานี่ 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 ยกโล่รอเลย อ้าว โอ๊ย อุ้ย เฮ้ย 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 เออ สวน รอ โอ๊ย เออ ฉก สวน ตีหนึ่งที บล็อก เออ กาดแตก แต่ไม่เป็นไร เออ สวน อุ้ย สวน กระซวก โอเค ทีนี้เหลือลูกกระจอกละ 3 ตัว กระซวก โอ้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 ใจเย็น วู้วู้ วู้ ตาย แล้วก็มีตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น ผมจำได้ว่ามันมี ตัวเล็กอะอยู่ด้านขวาเนี่ย นี่ไง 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 ว่าแต่วันนี้มันเสียอย่างตรงที่ว่ามันแทงหลังทีเดียวไม่ตายอะ ตัวนี้ ชาร์จ ลบ อุ้ย อุ้ยอู้ไม่ทัน ไม่เอ้ยดาบสั้นไป เติมเลือดเติมเลือดโอเค หลบสิครับ เอา ลงไปไหนแล้ววะ ตายแล้วเหรอ ข้างบนเขาสู้กันอยู่ โอเคเราคือผู้เฝ้ามองฮะ เฮ้ยแต่ผมว่าผมขอเก็บไอ้นี่ดีกว่าเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยเอา จะไปช่วยซะหน่อยทำไมโดนซะโดนลูกหลงวะ เก็บไอ้นี่ ชุบ อุ้ยเก็บต่อเนื่อง ต่อไปนักธนู โอ้ไม่โดน ตัวนู้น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  ทุบไปทุบไป โอเคมานี่มานี่ อ้าวทำไมหันมาล่ะ เฮ้ยทำไมไม่ชะงักอะ โอ้ย น่ารำคาญจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ย ตังเอาโล่ดีกว่า อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ โอเค ตีมา นี่สตัน จ้วงหลัง โหไม่มีเลือดให้เลย มานี่ เอาทำไมมาสองอะ เอ้ยอย่าบิน ล่วงสักที ยกโลกโอ้โอ้ยังจะโดนอีก ตายซะ ตรงนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งแอบอยู่นี่ไง ย่อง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  โอ้ตรงนั้น พวกอัศวินกำลัง <laughs> สู้กับพวกอีแรงอยู่ เออเออ เออเออ ผมว่าดึงไอ้นั่นมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยกูต้องไม่ร่วง สวยครับ ต่อเลยต่อเลย โอเคเรียบร้อย อ้าว หายเฉย มันจะมีทางไป หลังปราสาทอยู่นะ จริงๆผมมา เปิดทางอะไรหลายทางแล้วแหละ แต่ผมแค่ไม่ได้ไปเท่านั้นเอง <laughs> นี่ไงทางไปหลังปราสาท หรือว่ามันต้องเคลียร์พวกแก๊งหลังปราสาทด้วยวะ ลงไปตรงนี้น่าจะได้เนาะ ไม่เสียเลือดด้วย เยี่ยม อะไรกัน โอ้ย อันนี้ช่วยเขายังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ลองใช้ของใหม่ดีกว่า เคยดู Star Wars เปล่า โว้โว้โว้ ไอ้ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ Star Wars นี่มัน ปานเปลวเพลิงกระบวนที่หนึ่ง โอ้ย แล้วทำไมทุกครั้งที่ย่องเนี่ยมันต้องรู้ตัวตลอดเลยวะไอ้เนี่ย โอ้ เอ้ย ตายซะ ลงไปข้างล่างดีกว่า เอ๊ะที่จริง จำได้ว่าข้างล่างมันก็มี นี่ไง จริงด้วย มีบอนไฟอยู่ตรงนี้ เว้ย เคลียร์หนูก่อนดีกว่า หนู โอ้โห อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่หนู โอ้โห บอส แมงกะพรุน โอ้ my god ผมเล่นในตัวนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย ไอ้เนียน โอ้ย เดี๋ยวธนูจากไหน เดี๋ยวไม่ได้เคลือบ ไม่ได้จะเคลือบ ไม่ได้จะเคลือบไฟ จะเติม จะดื่ม จะดื่ม จะดื่มเลือด จะดื่มเลือด ดื่มน้ำ โอ้ย มา ตีมา โอ้ย โอ้ โอ้ กาแตก ไม่เป็นไร เอ้ย เสร็จกู อี เสียของฟรีเลย นี่ไงลงได้จริงด้วย แมงกะพรุน เราต้องสู้กับแมงกะพรุนจริงเหรอ จากนี้ไปจะมีไอเทม นะตรงนี้เหรอ จริงเหรอ ไอเทมล้ำค่า โอ้ เกือบแล้วเกือบโดนหลอก <laughs> แร่สีขาว คือมันไปได้จริงเหรอเนี่ย มันดูไม่น่าเชื่อยังไงก็ไม่ <laughs> ผมไม่กล้าสู้กับแมงกะพรุนอ่ะงั้นผมไปไฟกับบอสเลยดีกว่า กระโดดและโต้กลับจะทรงประสิทธิภาพ จากนี้ไปปัดป้องโอเค นี่แหละแต่อัญเชิญสัญญาณสีทองเฮ้ยอย่าเพิ่งเรียกคนอื่นมาช่วยดี อ๋อนี่คือบอสสินะ ลูกผสมสิงโต เฮ้ย สวน โอ้อย่างนี้สินะที่เขาบอกสวน เอ้ย เอ้ย easy สวนครับผมโอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กระดกเลือดทันโอเคอ่ะ โอ้ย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  ดื่ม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  อีกหนึ่งอึกเพื่อ confirm สวน เฮ้ย หลบ รอ stamina ฟื้นรอ stamina ฟื้น โอ้ย phase 2เหรออู้ โอ้ย โอ้โห กันไม่ได้วะกันได้แต่ว่า ปิว อะ Round two boy เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโอ้โอ้อย่าตีหลังอย่าตีหลังอย่าตีหลัง แผลข้างหลังเป็นความอายของนักดาบเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดเอ้ยโอ้ โอ้เชิดตายแน่ โอ้ยยา ทำไมโดนล่ะ ไอ้โดนอีกแล้วเออ เดี๋ยวมันติดขอบมันติดขอบมันติดขอบ อืมอืม เออสวน เว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ย มาสิ เฮ้ย อืม โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าอัดมุม เฮ้ย สวัสดีครับเจ้าแห่งป้อมปราการ คือมันคือ AI ใช่ไหมหรือคน แต่คิดว่าน่าจะเป็น AI อะ ไป หรือว่านี่คือราชาวะ อ๋อนี่คือ <laughs> มันก็คือราชานี่หว่า เออ ไปท่านราชา สู้มันขอไปเก็บรูนก่อน สู้มันนะท่าน เออ มาท่าน ผมพร้อมแล้ว โอ้โอ้โอ้ โหนัวนัว อุ้ย เออช่วยช่วย ปีศาจร้ายต้องถูกกำจัดเออโอ้ย สวน เอาเสร็จกู ตีมันตีมันท่านราชา ตีมันตีมัน เออเอออย่างนั้นอย่างนั้น สวย เออ โอเคท่านโดนตีผมตีต่อช่วยช่วยเออ เอ้ย เฮ้ยเออ เออ จิ้มตูดจิ้มตูด ลุมลุมลุม โอ้อย่าเรียกว่าขี้โกงเรียกว่าสามัคคี เรียกว่าทีมเวิร์ก อย่างนั้นแหละจิ้มมัน ร่วมด้วยช่วยจิ้ม เอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยแกไม่นะท่านราชา เฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วเออเออเออ ดาบใหญ่ร้อยประสาน อ้าว เฮ้ยมันคืออะไรอะ ไหนลองถือดิ เคยเห็นใครเคยดูนารูโตะป่ะ <laughs> มันเหมือนดาบไอเนี่ยที่มันเป็นดาบของไอ ชื่ออะไรนะที่มันเป็นปลาฉลามอะเดี๋ยวขึ้นภาพไปแล้วกัน มัน โอ้โหมันเป็น ตีอย่างช้า โอ้ my god ผมว่าผมใช้อาวุธเดิมดีกว่าชนะบอสแล้วโว้ย นี่ราชาอยู่ปะวะ ปกติ นี่ไง
I'm in your debt for keeping the sword from those fallen creatures.
ข้าซึ้งใจยิ่งนัก เพราะด้านดาบเล่มนั้นจึงไม่ตกไปอยู่ในมือของพวก
I'm no longer bound by duty.
อ้าวโสมม เท่านี้ข้าก็ หมดหน้าที่แล้วข้าจะไปรับอีลี
On sight, rescued Irina, I will spend my remaining days with her.
น่า จากนี้ ไปจะมีชีวิตอยู่เพื่อนาง
Thanks to you, and devote my remaining Irina has a...
พระเจ้า โอเค
I only hope it remains.
โอเคฮะ แต่คิดว่าน่าจะเจอซีนดราม่าแน่เลยฉากเนี้ย ในที่สุด quest ผมก็เสร็จสักที นี่ไง ซีนดราม่าเลย
Irina,
อีลีน่า
how could this be?
ทำไมถึง
My daughter deserved better.
ลูกสาวข้าไปทำอะไรให้
The fault lies
เป็นความผิด ของข้าหรือ
with me. I chose duty over my daughter's safety.
เพราะ ข้าเลือกผู้บัญชาการแทนที่จะเลือกเจ้า
And
นี่สินะ
that is how fate
กรรมตาม สนอง
has answered.
I'll find them.
ข้าจะหาให้ พบ
I'll hunt them down and exterminate every last one of them.
จะหาพบแล้วขุดละ อ๋อ ขุดรากถอนโคนพวกมัน
Rest assured,
อีนี่นะข้า
Irina,
จะทำให้จงได้
it will be. I'll find the foul. I'll hunt them. Rest assured.
นะ อ้าว ไม่มีของอะไรให้เหรอ?